ใครที่มีปัญหาเรื่องตีแล้วเจ็บหัวไหล่เนี่ยคืออาจจะต้องมาดูคลิปนี้นะฮะก็คือคนส่วนใหญ่มักจะตีอย่างนี้ มักจะตีอย่างนี้ การตีอย่างเงี้ยมันจะทำให้แบบเราใช้กล้ามเนื้อได้แค่มัดเดียวก็คือเนี่ยใช้หัวไหล่เป็นหลักเลยอย่างนี้ ใช่แม้คุณจะใช้ข้อมือช่วยก็ตามแต่ส่วนที่รับภาระมากที่สุดก็คือหัวไหล่เพราะฉะนั้นลองปรับตัวเองให้แบบยืดแขนให้สุดดู แล้วตีสวิงอย่างนี้เฉยการตีสวิงอย่างนี้มันจะใช้กล้ามเนื้อเยอะขึ้นก็คือกล้ามเนื้อหน้าท้องกล้ามเนื้อหัวไหล่และกล้ามเนื้อแขนยิ่งเราใช้กล้ามเนื้อเยอะขึ้นอ่ะมันจะทำให้แรงที่ส่งไปมันเยอะขึ้นและมันเป็นการเบาภาระของกล้ามเนื้อด้วยยิ่งเราใช้กล้ามเนื้อเยอะเท่าไหร่เราจะสามารถออกแรงได้เยอะขึ้น แต่ใช้แรงน้อยลง อันนี้คือ ถ้าตีแบบที่คนส่วนใหญ่มักจะตีนะจะตีแบบ จะตีประมาณนี้มันก็จะบีบให้เราใช้กล้ามเนื้อได้แค่มัดเดียว เนี่ย ก็คือถ้าเราตีไปเรื่อยๆถ้ากล้ามเนื้อเราไม่แข็งแรงอ่ะก็คือเสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้ ได้ง่ายมากเพราะฉะนั้นเวลาตี ขอให้แขนยืดให้สุดพอยืดให้สุดปุ๊บ ตีเสร็จ follow แรงตามไปด้วยใช่ แค่นั้นแหละ
One, two, three, yeah.